ว่าขึ้นนะโมใสมโน นอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทรอีสานทิพพิมานจาตุมมหาราชิกายมมาลาชาโน ดอกไม้
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะคะมื้อนี้ก็อยู่กับนิลาผ้าพังคือเก่าเนาะวันนี้นะคะนิลาจะมาเหมือนเดิมสายมูสายบุญนะคะเนื่องด้วยทุกคนที่ติดตามก่อนหน้านี้ก็จะรู้อยู่แล้วว่านิลาเนี่ยจะสายโมสายบุญอยู่แล้วนะคะวันนี้นิลาก็จะพามาแก้บนที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะคือ กับท่านท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ด้านหลังเรานั่นเองเนื่องด้วยนิลานี่บนไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะแล้วประสบผลสำเร็จดังที่ขอเพิ่นนะคะวันนี้ก็นิลาก็จะมาแก้บนแล้วก็ จะ เอารางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ มาค่ะ ขออนุญาตใส่แมสก่อนเด้อค่ะเพราะว่าให้มันเป็นไปตามมาตรการของ โควิด-19 เนาะค่ะเนาะ
สิทธิภาพรบวรดีเลกอเนก
ตรงข้างหลังนะคะก็สิเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะนิลาก็แนะนำหม่องนี้เป็นหม่องนึงนะคะเป็นสำหรับที่พึ่งทางจิตใจนะคะบ่ได้บอกว่าให้ทุกคนต้องมา
เวสสุวรรณโน ชัยมังคละมหาสิริมังคะเล
เชื่ออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ว่านิลาน่ะ มูแล้วได้จริงๆเพราะทุกคนจะรู้ว่า
ปากเทพพร้อมอาคมเป็นบรมกุมพันตา
ตั้งแต่นิลาเนี่ยไปสักมานะคะไม่ว่าจะสักหรือว่าจะบูชาของต่างๆชีวิตก็
เขาอยู่ทากังวอน
ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะอันนี้ก็อยากจะ
เขาอยู่คนทอนอีสานราชธานีเป็นเขาเน่าอยู่ทิศอุดร
แนะนำที่นี้เป็นที่หนึ่งนะ
ผ่อนควงควงเขตเมือง
ธูปสำหรับบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะจะใช้เป็นธูป9ดอกนะคะทุกคน แล้วก็ ดอกไม้พวงมาลัยนะคะ น้ำแดงนะคะแล้วก็อย่างอื่นได้ตามศรัทธานะคะ
สวรรค์สันฟ้า จาตุมหาราชิกาบอนทิพพร
สำหรับวันนี้นะคะเราได้ทำการแก้บนไปแล้วเราก็จะมาต่อยอดต่อโดยขอโชคขอลาภกับท่านนะคะแล้วก็สิเอาโชคลาภเนี่ยไปแบ่งให้พี่น้องได้เสี่ยงดวงกันเด้อพี่น้องเด้อ
สี สิทธิภาพรบวรดีเลกอเนกเตโส เวสสุวรรณโนชัยมังคละมหา
ทุกคนคะตอนนี้ธูปที่เราได้จุดไว้เนี่ยก็ได้เขาเรียกว่าอะไรได้เห็นแล้วนะคะว่านี่ร่างสิแพทย์ให้กองแพทย์ไปเบิ่งทุกคนนี่ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อค่ะเด้อเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอาเด้อทุกค่ะ สาธุ มันมาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าขึ้นนะโมใสมโน นอบน้อม พร้อมทำกุเว นจาตุโลกบาล อยู่คนทรอีสานทิพย์วิมานจาตุม มหาราชิกายมมาลาชาโน ดอกไม้หอมเกคายพร้อมพำสักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอดถวย ด้วยศรัทธา